ความละเอียดหน้าจอถึง 2K เลยนะครับทำให้เราเห็นรายละเอียดภายในภาพเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะผมแบบเส้นผมหรือว่ารายละเอียดเสื้อผ้าตึกต่างๆ ภาพมันจะละเอียดกว่าจอ Full HD นะครับแล้วก็จับคู่กับหน้าจอ Refresh Rate 144 Hz อีกด้วยเนี่ยโอ้โหทำให้เรามองภาพตอนเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลนะครับแล้วก็มองภาพได้สวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับภาพสวยงามละเอียดมากนะครับแล้วก็ หน้าจอตอบสนองไวครับผมนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาบนล่างบนล่างคือตอบสนองไวมากครับผม นี่นะ ผมปรับความละเอียดหน้าจอ 2K นะครับ นี่ ภาพสวยงามเล่นลื่นไหลเลยทีเดียวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับแอดป๊อกก็จะพามาแนะนำหน้าจอที่เล่นเกมนะครับบอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับมันคุ้มค่ายังไงวันนี้แอดป๊อกจะพามาดูกันเลยในส่วนของหน้าจอวันนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ LENOVO G32QC-10 นะครับตัวนี้มีจุดเด่นอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะผมในส่วนของหน้าจอนะผมเห็นสวยงามแบบนี้นะครับจะมีขนาดถึง 32 นิ้วแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอนะผมสูงถึง 2K เลยนะผมทำให้เรามองภาพตอนเล่นเกมเนี่ยมันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมและด้วยที่ว่าหน้าจอ 32 นิ้วนะครับทำให้เราเสพภาพภายในเกมเนี่ยมันเต็มอิ่มมากๆเลยนะครับและจอตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับ refresh rate สูงถึง 144 Hz นะผมทำให้เรามองภาพตอนเล่นเกมมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะผมทั้งนี้นะครับคอมของเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องทำเฟรมได้เกิน 100 บวกๆนะผมถ้าทำเฟรมได้ไม่ถึง 100 บวกๆเนี่ยอาจจะทำให้มองภาพตอนเล่นเกมนะครับไม่ค่อยลื่นไหลนะผมเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีคอมที่เล่นเกมได้ frame rate 100 บวกๆเนี่ยก็สามารถมาสั่งซื้อกับแอดป๊อกได้นะครับต่อมานะครับในส่วนของ panel จอนะครับผม panel จอจะเป็น panel VA นะครับผมทำให้มุมมองของภาพเนี่ยมันกว้างมากยิ่งขึ้นนะผมสีสันสดใสสมจริงนะครับมองมุมซ้ายมองมุมขวาสีไม่ค่อยเพี้ยนนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอโค้งอีกด้วยนะครับทำให้เรามองภาพตอนเล่นเกมหรือว่ามองภาพตอนใช้งานเนี่ยมันสบายตามากยิ่งขึ้นนะผมทำให้เราไม่ต้องเพ่งแล้วก็รู้สึกว่าในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันโอบล้อมดวงตาเรามากยิ่งขึ้นนะผมทำให้เราใช้งานได้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี AMD Freesynce อีกด้วยนะผมช่วยลดการฉีกขาดของภาพนะครับถ้าใครใช้การ์ดจอของ AMD เนี่ยก็สามารถเปิดฟีเจอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับผมยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Flicker Free นะครับผมก็คือลดการสั่นไหวของภาพนะครับก็ช่วยในเรื่องของการถนอมสายตาแล้วก็ลดการเมื่อยล้าของสายตาอีกด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของลดแสงสีฟ้านะผมก็ช่วยให้ลดแสงเนี่ยที่มันจะมาทำร้ายดวงตาของเรานั่นเองนะผมทำให้เกมเมอร์นะครับใช้งานหน้าจอตัวนี้ได้อย่างหายห่วงเลยนะผมเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยนะผมว่าหน้าจอตัวนี้จะทำร้ายดวงตานะผมเพราะว่ามีฟีเจอร์อย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับเอาละครับหน้าจอตัวนี้จะน่าใช้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูการออกแบบนะครับแล้วเราจะไปทดสอบการเล่นเกมกันนะผมเกมที่ผมจะพามาทดสอบวันนี้นะครับก็จะเป็นเกม GTA V 5M นะครับเป็นเกมที่ยอดฮิตในปัจจุบันนี้เลยนะครับแล้วก็จะพาไปเล่นเกมแนว FPS ดูนะผมว่าจะสวยงามลื่นไหลแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย มาดูในส่วนของขาตั้งกันเลยนะครับบอกเลยว่าขาตั้งออกแบบมาได้ สวยงามแล้วก็ดูเป็น gaming มากๆเลยนะผมในส่วนของขาตั้งจะออกแบบมาคล้ายบูมเมอแรงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเล่นเหลี่ยมนิดหน่อยถ้าผมทำให้ขาตั้งนะครับดูมีมิติมากๆเลยนะผมในส่วนของวัสดุจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ในส่วนของสีจะเป็นแบบสีดำด้านนั่นเองนะผมดูสวยงามมากๆเลยนะต่อมาในส่วนของหน้าจอนะครับบอกเลยว่าออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับในส่วนของขอบจอนะครับจะออกแบบมาได้ขอบบางนะครับผมทำให้เราได้อรรถรสในการเล่นเกมแล้วก็จอที่โค้งเนี่ยทำให้เรามองที่หน้าจอนะครับรู้สึกว่ามองง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็สบายตามากยิ่งขึ้นทำให้เราเล่นเกมสนุกมากยิ่งขึ้นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการปรับหน้าจอกันบ้างผมหน้าจอนะครับสามารถเงยได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถก้มได้ประมาณนี้นะแล้วยังมีทีเด็ดตรงนี้อีกด้วยนะครับนี่ครับสามารถ ปรับระดับได้นะผมไม่ว่าจะต่ำหรือว่าสูงนะแล้วก็สามารถปรับได้ตามการใช้งานของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กสามารถปรับได้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Lenovo อยู่ตรงนี้นะครับสวยงามมากเลยรู้สึกว่าจะเป็นเพจเป็นเหล็กด้วยนะครับผมทำให้วัสดุดูพรีเมียมมากๆนะครับในส่วนของร่องตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของร่องในการระบายความร้อนของหน้าจอ Lenovo รุ่นนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมีพอร์ต HDMI พอร์ต Display Port แล้วก็ที่เสียบ Audio Jack นั่นเองนะครับ ในส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสาย AC ไฟเลี้ยงหน้าจอนะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนการใช้งานกันเลยครับแล้วก็มาทดสอบกันจริงๆกันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกม GTA V 5M นะครับมาดูภาพกัน บอกเลยว่าภาพสวยงามแล้วแบบเห็นเต็มตามากๆเลยนะครับความละเอียดภายในหน้าจอนะครับภาพสวยคมชัดนะ ดูดิเพื่อนๆเห็นเหมือนกันกับผมไหมครับดูครับโอ้โห ภาพสวยงามมากครับ นี่ เพราะว่าความละเอียดหน้าจอถึง 2K เลยนะครับทำให้เราเห็นรายละเอียดภายในภาพเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะผมแบบเส้นผมหรือว่า รายละเอียดเสื้อผ้าตึกต่างๆภาพมันจะละเอียดกว่าจอ Full HD นะครับแล้วก็จับคู่กับหน้าจอ Refresh Rate 144 Hz อีกด้วยเนี่ยโอ้โหทำให้เรามองภาพตอนเล่นเกมนะลื่นไหลนะครับแล้วก็มองภาพได้สวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับนี่เห็นไหมเห็นภาพไหมครับสวยงามจริงๆเลย นะ นี่ครับ อันนี้เกมแนวแบบเสพเนื้อเรื่องนะถ้าใครแบบชื่นชอบเกมแนวเสพเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจอใหญ่แบบนี้ สะใจแน่นอนนะครับ ดูครับ ภาพสวยงามมากจอใหญ่สะใจจริงๆ ดูครับโอ้โห สวยจริงๆครับ เป็นไง ดูครับ เกม GTA V 5M เป็นไง สุดยอดไหมทุกคน นี่ อย่างสวยเลยนี่ครับเดินออกมาข้างนอกอุโมงค์นะดูดิโหข้างนอกอุโมงค์ยิ่งสวยอ่ะ ดูครับเป็นไง นี่ เป็นไงทุกคน ประมาณนี้นะกับเกม GTA V 5M เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไป ดูกับเกมอื่นกันเนี่ยเดี๋ยวหนุ่มๆเข้ามาทักทาย <laughs> เอ๊พวกนี้เนี่ยเห็นผู้หญิงยังไงเนี่ย เราก็มาต่อเกม Apex Legends กันเลยนะครับโอ้โหภาพสวยงามอลังการอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับโอ้โห ภาพสวยงามละเอียดมากนะครับแล้วก็ หน้าจอตอบสนองไวครับผมนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาบนล่างบนล่างคือตอบสนองไวมากครับผม นี่นะ ผมปรับความละเอียดหน้าจอ 2K นะครับ นี่ ภาพสวยงามเล่นลื่นไหลเลยทีเดียว ลองยิงดูครับผมนี่ ครับเป็นไง ลื่นไหลครับผม เปลี่ยนลูกครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองมาปรับการตั้งค่าดูบ้างนะครับผมว่าหน้าจอตัวนี้ปรับยังไงคือหน้าจอตัวนี้บอกเลยว่าปรับได้ง่ายมากๆคือจะมีปุ่มจอยสติ๊กอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับเราสามารถดันซ้ายดันขวาดันหน้าดันหลังได้นะครับมันจะเป็นปุ่มคีย์ลัดแต่ถ้ากดลงไปมันจะเป็นปุ่มปิดหน้าจอนั่นเองนะครับเราดันไปทางซ้ายครับผมทางซ้ายก็จะมีในส่วนเลือก Input นะครับผมก็จะเป็น HDMI DisplayPort อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ปิดไปทีนี้เราดันทางขวาผมดันทางขวาจะเป็นปุ่มคีย์ลัดในการเข้าไปเมนูต่างๆนะครับโอเคถ้าผมดันไปด้านหลังปุ๊บ ด้านหลังไม่มีอะไรลองผลักมาข้างหน้าผลักมาข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของการปรับแสงนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเริ่มในส่วนของการดูรายละเอียดกันเลยนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการปรับความสว่างหน้าจอนะครับแล้วก็ปรับ contrast ต่างๆแล้วก็จะมี setting พวก game mode นะครับมาลองดูว่า game mode มีให้ปรับอะไรบ้างนะครับ FPS 1ครับผมสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่หน้าจอนะครับปุ๊บนี่คือดันปุ๊บเราไม่ต้องกดตกลงเลยคือดันปุ๊บหน้าจอจะปรับให้เลยนะครับดันอีกหนึ่งทีครับผม FPS 2ฟึบ โหมด reading ครับผมนี่ก็สบายตานะเอาไว้อ่านหนังสือโหมด RTS ครับนี่จะดูสว่างขึ้นโหมดเกม1นะครับ ต่อมาก็โหมดเกม2โอเคคร่าวๆประมาณนี้ก็จะมีในส่วนของโหมด FreeSync นะครับสามารถลดการฉีกขาดของภาพได้เรามาปรับตรงนี้ได้เลยนะผมถ้าใครรู้สึกว่าภาพฉีกขาดสามารถมาเปิดโหมด FreeSync ได้นะครับ ต่อมาผมก็จะมีโหมดในส่วนของการบูตนะครับ เวลาเราเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าฉากมันมืดแล้วก็สามารถปรับได้ครับผมก็มีถึง3เลเวลเลยเราปรับดูเลเวล1เลเวล2เลเวล3ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Present Mode นะครับเลือกดูครับผมอันนี้ครับ Reddit นะครับลองเลือกเข้าไป Natural ดูฟึบนี่ก็จะ มืดลงนิดหน่อยนะก็โหมดอันบนครับผมก็จะดูแบบสบายตาหน่อยครับผมโหมด sRGB เป็นยังไงนี่ครับโหมด sRGB ก็จะออกส้มๆนะครับผมเลือกเป็นโหมด Natural แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีโหมดลดแสงสีฟ้านะครับ เวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าเราต้องการที่จะลดแสงสีฟ้าแล้วก็มาเปิดโหมดตรงนี้ได้เลยลองกด on ดูฟึบนี่ครับประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเลือก Input นะครับเราใช้สาย DisplayPort เราก็เลือกเป็น DisplayPort นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสถานะนะครับผม Information ก็บอกว่าหน้าจอนี้รุ่น G32QC-10 แล้วก็ Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับ แล้วก็ปรับภาษา คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม Reset All นะครับ โอเคครับนะครับถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าใครชื่นชอบหน้าจอ Lenovo G32 10 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากสั่งประกอบคอมเพื่อเอามาเล่นกับหน้าจอตัวนี้ก็สามารถทักมาได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับ ครั้งหน้าผมจะมารีวิวหน้าจอแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวหน้าจอจากทาง adpok นะครับ โอเคครับ adpok ไปแล้วสวัสดีครับ ขอตัวไปเล่นเกม Apex ต่อเลย